สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาสาธิตนะครับการต่ออุปกรณ์นะครับที่เห็นเนี่ยครับมันจะเป็นชุดเซตนะครับเครื่อง POS Android นะครับ Duo Pro นะครับที่ทางเราขายนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าได้รับเครื่องไปแล้วนะครับก็จะมี อุปกรณ์เนี่ยสามชิ้นหลักๆเลยนะครับก็จะมีเครื่อง POS ที่เป็นสองหน้าจอนะครับตัวนี้จะมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จในตัวนะครับแล้วก็จะมีลิ้นชักเก็บเงินนะครับแล้วก็เครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับแบบมีขาตั้งนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะต้องต่ออุปกรณ์ที่เครื่อง POS ก่อนนะครับจะเป็นปลั๊กไฟกับอะแดปเตอร์นะครับในกล่องเนี่ยจะมีมาให้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับสองเส้นนี้นะครับเราก็ต่อเข้าไป และเราก็ไปต่อกับปลั๊กไฟ ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็พอร์ตของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้เลยนะครับจะมีทั้งพอร์ต ยู เอส บี แลน นะครับ ลิ้นชักเก็บเงินนะครับ อันนี้นะครับปลั๊กไฟนะครับพอร์ตที่จะเสียบไปที่ตัวเครื่อง POS นะครับมันจะอยู่ด้านขวาสุดนะครับ ก็คือพอร์ตแรกเลย เวลาเสียบเนี่ยครับก็สัมผัสเนี่ยมันก็คือจะสุดนะครับอ่ามันจะมีเสียงกึกด้วยนะครับ อ่าส่วน พอเราเสียบเสร็จแล้วเนี่ยปุ่มเปิดเครื่องนะครับจะอยู่ด้านขวาสีแดงตรงนี้นะครับเราสามารถกดเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ไฟที่หน้าจอเนี่ยก็จะติดแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวเครื่องกับทางเราอะครับทางเราจะติดตั้งโปรแกรม POSPOS ขายหน้าร้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าสมัครสมาชิกเนี่ยก็สามารถล็อกอินเข้าตัวโปรแกรมของเราใช้งานได้เลยนะครับณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์แล้วก็ต่อลิ้นชักเก็บเงินแล้วก็เครื่องสแกนบาร์โค้ดไปด้วยให้เลยนะครับก็ลิ้นชักเก็บเงินนะครับ หน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวลิ้นชักเนี่ยจะไม่ต้องต่อปลั๊กไฟนะครับจะมีสายลิ้นชักเก็บเงินเนี่ยอันนี้เนี่ยเรียกว่าสาย อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับต่อที่หลังเครื่อง POS ได้เลยถ้าเป็นรุ่นที่มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จในตัวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จในตัวเนี่ยอันนี้เราต้องไปต่อที่เครื่องพิมพ์แยกอีกทีหนึ่งนะครับก็ตามที่ผมแจ้งเลยครับมันจะมีพอร์ต อาร์ เจ สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับเราเสียบไปให้มันมีเสียงดังแต๊กอย่างนี้นะครับก็คือสำเร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าณตรงนี้เนี่ยลิ้นชักกับเครื่อง POS ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในตัวของลิ้นชักเนี่ยเราจะมีแถมกุญแจมาให้สองดอกนะครับผมก็ สามารถลองไขนะครับเพื่อเทสลิ้นชักของลูกค้าได้เลยนะครับอ่าปุ๊บอ่า ตัวลิ้นชักเนี่ยก็จะเป็นสี่ช่องแบงค์นะครับแปดช่องเหรียญนะครับ อ่า อ่า ก็พอเราเข้ามาที่ตัวเครื่องหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม POSPOS เนี่ยครับเราจะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บอ่า ทีนี้เรามาที่ตัวเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ ตัวเครื่องสแกนบาร์โค้ดเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะมีขาตั้งให้นะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับ มันจะมี ช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ สายมันที่มากับในกล่องเนี่ย จะมีแค่หนึ่งสายนะครับ ก็คือหัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี อีกหัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราต่อไปที่ตูดของเครื่องสแกนนะครับ ให้มันมีเสียงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ ส่วน ยู เอส บี เนี่ยเราก็จะเอาไปเสียบตัวด้านหลังเครื่อง pos ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเสียบด้านข้างนะครับ ที่มันจะมีแถมมาให้อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ณ ตรงนี้เนี่ยผมจะเสียบด้านนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าสะดวกเสียบด้านหลังเนี่ย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเสียบเข้าไปเนี่ยก็จะมีเสียงพร้อมใช้งานนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ตกลงนะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยพอได้รับเครื่องไปแล้วเนี่ย อันนี้เราจะเซตให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เรื่องเครื่องพิมพ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยลองคีย์ขายก็ได้นะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นโหมดเครื่องชั่งอยู่นะครับ ก็อันนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนำลงตะกร้าลองคีย์ขายดูนะครับ ปุ๊บ อ่า โอเค กดชำระเงินนะครับ อ่า ผมชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ อ่า ก็คือลิ้นชักเด้งเครื่องพิมพ์ก็ปริ้นอัตโนมัตินะครับ ก็ณตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ก็ ทางเราขอจบเพียงการสาธิตการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่อง pos เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีคำถามหรือสนใจตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์นะครับ แอดไซน์ POS POS หรือโทรเข้ามาสอบถามกับเจ้าที่โดยตรงได้ โอเคครับ สวัสดีครับ